สวัสดีค่ะหนูเด็กหญิงวรังคณามงคลปริวัติ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสารธรปิ่นแก้ว
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดลานตากฟ้า วันนี้มานำเสนอกิจกรรมที่น่าสนใจของโรงเรียน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนวัดลานตากฟ้ากันก่อนนะคะ
โรงเรียนวัดลานตากฟ้า ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเจริญ ศรีนาค เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขตสอง
พี่ปายรู้ไหมว่าเอกลักษณ์ของโรงเรียนเราคืออะไร
รู้สิจ้าน้องหอม เอกลักษณ์ของโรงเรียนเราก็คือลายมือสวยไง
อ้าว แล้วทำไมโรงเรียนเราถึงเลือกลายมือสวยให้เป็นเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนล่ะคะ
ถ้าอยากรู้เราไปหาคำตอบจากคุณครูกันดีกว่า
อ๋อ ทำไมเหรอคะ ทำไมโรงเรียนวัดลานตากฟ้า จึงมีเอกลักษณ์ว่าลายมือสวย ในการสร้างเสริมความเป็นเอกลักษณ์ การคัดลายมือเป็นทักษะการเขียนอย่างหนึ่งที่สำคัญ ที่ส่งผลให้ผู้เรียน มีระเบียบวินัยในตนเอง มีสมาธิ มีความประณีตในการทำงาน มีลักษณะนิสัยที่ดีในการเขียน และมีความตระหนัก รัก และภูมิใจในความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภาษาไทย และใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ดังนั้นจะเห็นได้ว่า การคัดลายมือจึงเป็นทักษะที่สำคัญ เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในด้านทักษะการเขียน สาระการเรียนรู้ภาษาไทยและสามารถที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น เพื่อเสริมสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดลานตากฟ้า เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียนมีความรัก และภูมิใจในความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภาษาไทย และที่สำคัญ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ว่านักเรียนรัก และภูมิใจในความเป็นไทย ดังนั้น โรงเรียนวัดลานตากฟ้าของเรา นำโดยท่านผู้บริหาร คณะครู นักเรียน จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการคัดลายมือสื่อรักภาษาไทยขึ้น โดยได้ดำเนินการจัดทำกิจกรรมตามโครงการมาโดยตลอด ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนเสมอมาค่ะ โครงการคัดลายมือ สื่อรักภาษาไทยของโรงเรียนวัดลานตากฟ้า มีการดำเนินโครงการดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมคณะทำงาน และมอบหมายภาระงาน สอง จัดกิจกรรมคัดลายมือทุกวัน วันละสองบรรทัด นักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยคุณครูคอยให้คำแนะนำและแก้ไขอย่างสม่ำเสมอ สาม จัดกิจกรรมประกวดความสามารถด้านทักษะการคัดลายมือ และกิจกรรมสร้างเสริมลักษณะนิสัยที่ดีในการเขียน เทคนิคและปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จ ครูเป็นแบบอย่างที่ดีในการเขียน มีลายมือที่สวยงาม มีการเสริมแรงทางด้านพฤติกรรม เช่น มอบรางวัล คำชม คำพูดให้กำลังใจ นำเสนอผลงานดีเด่นของนักเรียน โดยการจัดนิทรรศการ มีกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือ ในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ในระดับชั้นเรียน ผู้บริหารให้ความสำคัญของการฝึกทักษะการคัดลายมือ สื่อรักภาษาไทย โดยสนับสนุนด้านวัสดุการเรียนการสอน สร้างขวัญกำลังใจ ทำให้ครูผู้สอนเอาใจใส่ในการสอน มีเทคนิคการสอนฝึกทักษะการคัดลายมือ และจัดทำสื่อไปใช้ในการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนกำหนดแผนงานทางวิชาการ ส่งเสริมการสอนภาษาไทย พัฒนาทักษะการคัดลายมือ ทำให้การเรียนการสอนบรรลุตามแผนงานอย่างชัดเจน เป็นรูปธรรม
ลายมือสวยเริ่มตั้งแต่อนุบาลค่ะ ลานตากฟ้าของเราจะพัฒนาเด็กๆตั้งแต่กล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงด้วยการปั้นดินน้ำมัน หลังจากนั้นเราถึงจะให้เด็กๆได้ฝึกลากเส้นตามรอยเส้นประมาดูกันนะคะว่า น้องอะไรคะ
ไม่ยาค่ะ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้ คัดลายมือใช่ไหมลูก อ่า น้องรัญญาคัดสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไหนลองดูซิลายมือของรัญญาสวยจริงไหมคะ นี่ค่ะ ลายมือน้องรัญญา น้องรัญญาคิดว่าลายมือตัวเองสวยไหมคะลูก อ่า ถ้าสวยก็ต้องยังไงคะ ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นที่นี่ลายมือของเราเป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนรู้จักนะคะ เราฝึกตั้งแต่อนุบาลค่ะ
ชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม คุณครูมีการติดตามการเขียนในสมุดเสมอ แนะนำแก้ไขลายมือ ให้ทำสื่อการเรียนการสอน เพื่อแสดงความสามารถในด้านลายมือ เป็นผลงานที่หนูรู้สึกภาคภูมิใจ และผู้ปกครองเองก็ชื่นชมค่ะ นี่นะคะผลงานของหนู
หนูรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดค่ะ ที่ได้รับการฝึกทักษะการคัดลายมือ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนปัจจุบัน หนูศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งส่งผลให้มีลายมือที่สวยงาม มีลักษณะนิสัยที่ดีในการเขียน สามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานของตนเอง จนเป็นที่ชื่นชมของทุกคนที่พบเห็น สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง ครู ผู้ปกครอง เป็นอย่างยิ่ง หนูภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดลานตากฟ้า คือลายมือสวย